โอ้ ปลาไหลน้อยก็มีเชื่อม ปลาไหลน้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปลาละกล้วยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หนุ่มสกลคนอีสานครับพี่น้อง เช้ามื้อนี้พี่น้อง ได้กะละมังมาอันหนึ่งครับ จะมายามไอ้ยามลอบพี่น้อง ผมใส่ลอบไว้ เดี๋ยวพี่น้องผมสีไอ้กลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ นี่พี่น้องผมใส่ลอบไว้ไอ้ในสระนี่พี่น้องข้าง ข้างฟาร์มนี่แหละพี่น้องข้างฟาร์มเขานี่ ผมไอ้เมื่อวานนี่พี่น้อง ได้ปลาข้อตัวหนึ่งครับแต่ตัวบ่ใหญ่หรอกพี่น้องตัววังโลนี่แหละผมก็ลงรูปไปแล้วเนาะพี่น้อง เช้านี้เดี๋ยวก็มาลุ้นนำกันพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมีปลาอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ลอบผมใส่ไว้เจ็ดหลังพี่น้องนี่แหละเลี้ยงๆกันเลยนี่พี่น้องนี่ใกล้ๆกันเลย แต่ว่าไอ้ มันจะเป็นลอบเก่าพี่น้องลอบเก่าลอบฮ้างแล้วล่ะ หลายปีแล้วพี่น้องผมก็เอามาใส่ไว้ครับ ปัญหาฟุกพี่น้อง มีปลาอย่างบ่เนาะ เฮ้ย ปลาอะไรวะ เฮ้ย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  โอ้ยปลาตะเพียนพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียนปลาตะเพียน เดี๋ยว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  ปาด หลายอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ได้ทอดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ได้ทอดอยู่ได้ทอดอยู่ โอ้ ปลาไหลน้อยก็มีเชื่อม ปลาไหลน้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปลาละกล้วยพี่น้อง โอ้ปลาตะเพียนรุ่นนี้ก็ พอดีทอดเนาะพี่น้อง ทอดกรอบอะนะ โอ้เอ้ายังยังอีกอยู่ มันออกบ่เบิดครับ ออกบ่เบิดพี่น้องออกบ่เบิด ผมใส่เหยื่อก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นไอ้ เศษหัวอาหารนะพี่น้องที่มันตกตามทางอาหารนะผมเก็บมาใส่ครับ โอ้โอ้ โปกไปจักหน่อยบ่ เพื่อปลาช่อนเขาพี่น้อง หลังนี้ดิ หลังนี้เมื่อวานนี่ได้ปลาข้อครับมื้อนี้ได้ปลาหยังคือดินตามๆได้ปลาหยังได้ปลาหยังโอ้ปลาตะเพียนคือเก่าพี่น้อง เป็นปลาตะเพียนครับเป็นรุ่นนี้พี่น้อง โอ้ได้สองตัวพี่น้องหลังนี้ เสียเหยื่ออีกก่อน หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดอ๋อ หลังนี้บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย บ่เข้าเลยครับหลังนี้ เอามีปลาละกล้วยพี่น้อง รอบมันขาดแล้วผมก็เลยบ่ค่อยได้ใส่เหยื่อใส่หยังหลายดอกพี่น้องใส่เบิ่งแน่ พี่น้องเบิ่งแน่มันขาดเบิดแล้วครับ รอบผม ครั้งนี้คือบ่มีหยังจักอันเลย โอ้มีปลาละกล้วยอยู่ ผมว่าเห็นตัวหนึ่งนะเวลา นี่ เสียเหยื่ออีก เปลี่ยนช่องลองเบิ่งบ่ โอ้คือหล่มแท้ อ๋อหลังนี้บ่มีหยังเลย มาใส่เหล็กตัวนี้บ่ โอ้หลังนี้ปลาลักกล้วยพี่น้อง หลายตัวอยู่ ปัดโทษโอ้ได้มกอยู่พี่น้องมื้อนี้ โอ้หลายตัวอยู่ เอาพี่น้องเจ็ดหลังเบิดแล้วครับ มันมันอยู่พี่น้องมื้อนี้มันมันอยู่ครับ ไม่หยังล่ะเนี่ยเอาเอาความซะเนาะ ทอดกรอบพี่น้อง ครับพี่น้องมันมันอยู่พี่น้องมื้อนี้ได้หลายเติบครับ ใส่รอบห้างดูพี่น้องเจ็ดหลังรอบกัดซื้อมาสี่หาปีแล้วพี่น้องยังใส่ได้คือเก่าครับรอขาดขาดกัดปลากระเข่าคือเก่าครับพี่น้องปลามันหลายพี่น้องบ้านนี่ปลาหลายครับช่วงนี้ปลาเขารอบดีครับ เอาพี่น้องขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ